ค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์นี้
ณ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ยังมีโบราณสถานอันเรืองรอง เชื่อว่า เป็นศาสนสถาน บูชาองค์พระศิวะมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงส่งที่สุดในศาสนาฮินดู โดยจำลองดุจดั่งทิพย์วิมาน ที่ประทับพระศิวะ บนเทือกเขาไกรลาส ปราสาทเขาพนมรุ้ง เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก คือปรากฏการณ์ แสงอาทิตย์ผ่านช่องประตูทั้งสิบห้าประตู และเชื่อกันว่า ผู้ใดได้พบเจอ กับปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่องสิบห้าประตูปราสาท ซึ่งเปรียบดังแสง ที่ชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และนำพาความรุ่งโรจน์ สู่ชีวิตของผู้ที่พบเจอ โอมนมัสสิวายะ ขอพรบารมี ขององค์พระศิวะมหาเทพ จงดลบันดาลให้มวลมหาประชาท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด โอม ก่อนพนม ดุจดวงปทุม คีรินทรวาดพรด้วยนา ถวายเจ้า องค์ศิวะ เอ๋ยดอกปทุม เอกวิหารลูกนี้พระพี่น้องมวลครับ
สายตาที่ชอบมองสาวมองสาวสาวน้อยสาวแก่ก็หลง มองแม่ไม้สาวอยสาว แม่ฮักแม่ นานจนพอสว่าง เจ้าหากำไรไม่หยุดยั้งหากินสายตาไม่เคยมีผิด ยอมเจนยังเวเดเว ผู้ใดละแม่นบ่มีทางโทษ คนมีแต่ผู้สาวน้อยมีแต่คนสาวใส ต้องสาวให้มีแต่นางเรียบร้อยสวยแล้วอัน ตาและลิ้น มือและลิ้นของพี่มันหวานจ้องสะบก ไม่ตายตายแล้ว ที่ไม่มีเว้นวานตา แววผู้หญิงแต่สาวเป็นแถวเจอใครชมไปยองแล้วไอ้ดีแม่เดี๋ยวพี่ก็ไม่ใจ ไม่ทนสายตาที่ชอบมองดูหมิ่นตาชอบหากินต้องเกิดมาขุดรู้ คิดถึงพี่เกือบจะตายโหงเราไม่ซื่อตรงและเกิดตายละเมอ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ๆนะคะ เป็นผู้หญิงนั้นเป็นปลาเป็นเนื้อเป็นเนื้อพี่นั้นเป็นตัวเสือเห็นว่าน้ำลายเหียผู้กินเสือฟังน้องอยู่ข้างอายให้กินน้องก่อนไผ่พุ่งหาใจอายที่ไม่เข้าใจว่าตาน้องมาอยากไว้ตาดอกคุณเนอพี่ สวัสดีพี่น้องนาโพพี่น้องบุรีรัมย์ค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ยุ่งกันสอดแจงเด้อพี่น้องเด้อ มวนต่อจ้า
ไปกันต่อมวนกันต่อ อยู่ในช่วงหมอลำสามชาครับ ต่อกันนี้กับศิลปินนางเอกแดงพรสามารถบอกมวลครับ
ตามองตาเผาเรามันกันตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ใจรักเธอไม่รู้ละเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันสบายและสบตาฉันจะเอา เมื่อทำการมีความประสงค์ว่าเกตจำนงว่าตาคงไม่ติดตา ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจังมองที่ไรเหมือนดังดอนยังงามไม่ต้องพลังจะของดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลามีสถานแบบที่ฟ้า สบตากันมีความหมายและแค่รักใครให้หัวใจไป ตามองตาว่าเราบางชื่นไม่อาจลืมถูกรับคืนชื่นยิ่งนะสักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักลอยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจสบตากันเหมือนน้ำมันราดไฟ มันร้อนทนแทบจะทนไม่ไหวสบตาทีไรหัวใจวุ่นวายหายหน้าตาหรือมาหากันแน่ หายหน้าตาหรือมาหากันแน่ถ้ามองเห็นกันแค่ไม่มีเล่เหลี่ยมตาเดือนจะไป ผ้าบางภาษายังตาคนบ่มีแนวเปื้อนเลือนล่างใดเอาหัวใจออกห่างปล่อยให้ตาน้องข้างบ่มาจ้องสองเนมหูชัดเจนว่าไอ้บ่จริงใจให้เธอมองตาใดบ่อะไรตาน้อง ที่มองจ้องกันทุกเมื่อทำไมน่าเชื่อว่าเขาจะมา มามองผ่านทำให้เราไม่เคยไม่พบประเชิญสายตาจริงใจ คุณก็รู้ดีว่าสายตาพี่พี่ข้ามันแล้วว่าขาดเป็นเพชรฆาตลำบากน้ำตาล่วงจา น้ำตารินไหลทำไมทำไมถึงหาใจด้วยตา อยากเอาเข็มจิ้มตาให้บอดจะได้สอดส่องเหมือนเป็นมา มองใจเพื่อจะคิดมนตาเอาเข็มเย็บตาให้ติดกันทันใด ใจตายละตาพิการต้องสวย ใจตายละตาพิการต้องสวยยกให้ใครดูด้วยเสียงเสียงเร็วเอาให้แจ้งตาพิการทั้งสองว่าให้มองสาวใดยังที่สมใจน้อง ขอบคุณน้องแป้งนะคะ
จับปึ๊ดจับปึ๊ดกรูดกรูดกรูด อีหยังกันครับเสียงอ้าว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  โลกมันหอนเจ้าหูบ่ตัดแล้วก็พ่อพ่อปลูกทั้งหลานทั้งลูกก็หอนตายแล้วเนาะเราบ้านอยู่เฮือนนั่นเนาะโอ้ยสละบอให้มันน่ะหากหมอลำเด้อ
จงแห้งไว้มืออื่นเด้อ
เบื่อโซฟาไว้เถียงหน้าบ้านก็ได้อากาศสบายสิบอกสิง่ายได้หลายทางเบื่อโซฟาไว้เถียงหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงพุทธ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 กรูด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 พุทธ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 กรูดกรูดกรูด เฮ้ย เดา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  สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยใครเป็นแล้วเอิญใครเป็นใครไก่เขาเอิญใครไก่ใครคนจังไหนจังเอิญว่าใครทำ แนบตากันก็คงจะเข้าใจ หอนบ้านใจก็อย่าไปถือสาพากันเล่นออกไปอยู่เทียงนาไปละลา เทียงนาให้สุขใจ เบื่อโซฟาไปเทียงหน้าบ้านก็ได้อากาศสบายสิความที่ง่ายได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเทียงหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงพุทธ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 กรูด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 พุทธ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 กรูดกรูดกรูด เบื่อโซฟาไปเทียงหน้าบ้านก็ได้อากาศสบายสิความที่ง่ายได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเทียงหน้ากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงพุทธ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 กรูดกรูดกรูดกรูพุทธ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 กรูดกรูดกรูด
พี่น้องไอ้กามันทางบ้านโพสีคือดอนเด็กมีความมาอยู่กับหาเรื่องแต่งรูปบางพอบอกไปเสียไปให้เป็นตาน้ำหลานโอ้ผู้บ้านบอบาดเสียของโตถ้าเจ้าของอยากพิสูจน์บทส้มคนไหมมีความสนนั่งใจเรามาไขว่าแต่ตาในตอนนี้ตอนนี้ค่ะ
ตามหาไอ้ตัวงานก็บ่เห็นน้องซึมใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นก็บอกบ่เห็นพี่ชายน้องจึงเจ็บใจหลายจะเข้าจนตายบ่เห็นอายมาบาดนี้จริงน้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทางคิดเธอก็ยังได้มาบ่พอ เจ็บใจแท้เด็กกันว่ายังเสียแล้วแต่แค่จะรอหากบ่เห็นมาพอ อายมารอให้น้องอายุข้างดิน นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยไปเจออยู่ข้างเด้งดึง
อะเด้งดึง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 
ตกแต่ลึงไงที่ผู้แล้ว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 ก็เลยไปเอาอยู่บ้านเศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นหมู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งตกตะลึงน้องมายืนเกิดแค่นั้นเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ตามหาไอ้ตัวงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนาย สภาพคนอื่นก็บอกบ่เห็นพี่ชายน้องจึงเจ็บใจหลายจะเข้าจะตายบ่เห็นอายมาบาดนี้จริงน้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทางคิดเธอก็ยังได้มาบ่พอ เจ็บใจแท้เด็กกันว่ายังเสียแล้วแต่จะรอหากบ่เห็นมาพอ อายมารอให้น้องอายุข้างเด้ง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยไปเจออยู่ข้างเด้งดึง
เด้งดึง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 
ตกแต่ลึงไงที่ผู้แล้ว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 ก็เลยไปเอาอยู่บ้านเศร้าเจ็บจะเราเข้ามาเป็นหมู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งตกตะลึงน้องมายืนเกิดแค่นั้นเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย เอ
จากนั้นวันออกพรรษาเดือนแม่วันตราน้ ก็ยังเฝ้า คอยคอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีใส่ว่าฮักน้องคนนี้เป็นยังบอกจอ จากไกลที่กาลสินธุ์น้ำตาไหลรินเข้าไปก่อนทอ มอไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลูกสาวบ้านนาไก่หอกันอยู่นี่อายไป ของมากินพอ มองมองที่มันพอคนใจหินเจอดอกฟ้าดอยคงลืมดอกดิน สุกุราสาวนาคงไม่ทวินสุกุราสาวนาคงไม่ทวินแม้ตายแต่ดินคงสิไม่ มา อายคงมีเจ้าของแล้วมีเจ้าของแล้วบ้านตาเจ้ามาลำไอ้เงินคำคงลืมน้องผู้อยู่คอยกันเป็นเบาสุปอยหัวอกมันดังปอง ดังปองหัวอกมันดังปอง ตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย ไปกินหมูแฮม ไปกินหมูแฮม ไปมีคุกกองกอกายอยู่คุกของสุขอนนท์ตามนแต่ผู้สาวน้องเด็กเอามีแฟนหลายคนน้ำตาล้นลอใช้จนเป็น สาวกาลสินธุ์หมดหวังแล้ว ละเด้อ
พี่น้องคิดสาสาจะฝ่าว่าสับสนก่อนอุบายของพิมพรกับพอวางแผนไว้ ตอนนี้พิมพร ได้วางแผนกับองค์ชายอามัน พอหวังสิบขอบข้องเมืองสุวรรณถาบร ตัวพิมพรเองได้กลับมานอนอยู่บ้าน เพื่อมาปรึกษาท่านพ่อ และตอนนี้ไกลท่านพ่อไปขึ้นเฝ้าพญาสุวรรณราชเพื่อที่จะเบิ่งลาดเล่าว่าผัวกับยาถ้าหากพิมพรกลับมานอนบ้านแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าจังไง ป่านนี้ก็ยังไม่ทันเห็นกลับมาเลยนะอรชอน
เดี๋ยวท่านตาเข้ามาดอกจ้าคุณพิมพร
โอ้
ไม่ยังเลยน้องกี้
พระชายาพิมพร
ไม่อย่างไรแจ็ค
มานอนวันสั้นขาอยู่เงี้ยนอยู่สั้นเจ้าของสองมือสามมือมาผุดพองย่องย่ายหนาซืนตาบานแต่เราไปขาย
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาดาลาเมื่อบ่เคยได้ยินตีเขาว่าไม่มีที่ไหนสุขใจที่บ้านเราน่ะนะ
เอา เอาเลยอยู่เวียงอยู่วังกับผัวบ่สุขกายสบายใจติไปค้า
มันจะมีความสุขหามาอย่างอยู่ห่าเออ
ไม่อยาก
มึงบ่ฮู้ติว่ากูกับยาบ่ถือกันอีหามึง
โอ้ ไผ่กับงาว่าถือกันมันเป็นเรื่องธรรมชาตินี่พี่น้องนั่งตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่นี่ลูกไผ่กับแม่งากับว่าถือกันกับพี่ได้นี่
เฮ้
แม่นบ่แม่แม่นพดจะหันไปหาผู้อื่น เพิ่นก็ยังว่าอยู่นั่นเด้
บ้ายังสัน
ลูกไผ่เนี่ยเปรียบเหมือนหมา
เอา
แม่ยาเนี่ยเปรียบเหมือนแมวหมากับแมวมาถือกันนะเพคะ
หามึงเอ้ย มึงใจใจว่ากูเป็นหมา
ม่อมฉันว่าแม่ยาเป็นหมาแล้วกะเมื่อกี้นี่ม่อมฉันหัวกะกลับมาจากเวียงจากวังกับท่านพ่อสมเด็จย่ากรุณารู้ว่าประชาญานี่มานอนอยู่เงียบอยู่สั้นรู้สึกว่าพอใจเกิดโมโหโกรธาเบาหวานขึ้นตาเกี่ยวมันมื่นตาอะไรเพคะ
ฮะ สั่งว่าตายรถเนาะ
แล้วพี่น้ำซ้ำขี่เฮียแลนไปขี่อยู่คู่สาสังที่สามต่ำกันก็พญาน้อยมอเตอร์ไซค์ ศูนย์เลยลูกไฟไหลจนขี่แตก
สั่งว่าตายพี่
เหยียบขี่ท่านพ่อโอ